สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับใครนะครับที่มีรถยนต์แล้วก็เติม E ยี่สิบ ได้ วันนี้มีข่าวดีมาบอกครับ พรุ่งนี้ปั๊มบางจากเปิดให้เติมครับ E ยี่สิบ เต็มถังจ่ายเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น ว้าว เดี๋ยวมาดูกันหน่อยครับว่ามีสาขาไหนบ้างที่เข้าร่วมรายการ มาเลยมาเลย มีสาขาทั้งหมดนะครับ ยี่สิบ สาขาที่เข้าร่วมโครงการนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กรุงเทพกันก่อนนะครับ กรุงเทพมีทั้งหมด สี่ สาขาครับ สาขาแรกก็คือพระรามสอง กมสิบสอง ครับ อยู่ที่ถนนพระรามสอง แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน สาขาที่สองนะครับ สาขาวิภาวดีรังสิต อยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน อยู่ที่เขตหลักสี่ครับ สาขาที่สามครับ กาญจนาภิเษกบางบอน และสาขาที่สี่ บรมราชชนนี กมสิบ เขตทวีวัฒนาครับผม มาดูที่สมุทรปราการกันบ้างครับ มีอยู่สองที่ ก็คือสาขาศรีนครินทร์ครับผม สำโรงเหนือเมืองสมุทรปราการ และก็บางนากมสิบหกครับผม ตำบลฉลง อำเภอบางพลี ที่นนทบุรีครับ ก็มีสองสาขานะครับ สาขาราชพฤกษ์สอง ตำบลบางพลับ อำเภอปากเกร็ด และก็บางบัวทองสอง ตำบลละหาร อำเภอบางบัวทอง ที่ชลบุรีก็มีสองสาขาครับ สาขาพัทยากลางครับผม ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง และก็บายพาสชลบุรีครับ กมหนึ่ง ตำบลหนองไม้แดง ปทุมธานีครับ เข้าร่วมหนึ่งปั๊มนะครับผม สาขาพหลโยธิน กมสามแปด ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง อยุธยาครับผม สาขาเอเชียหนึ่งครับ ทางหลวงสายเอเชียหมายเลขหนึ่ง ตำบลบางหว้า ระยองครับผม สาขาระยองหนึ่ง ตำบลเนินพระ อำเภอเมืองระยองนั่นเอง สระบุรีครับ สาขาแก่งคอย อำเภอแก่งคอย โคราชครับ สาขามิตรภาพหนึ่งสี่หนึ่ง ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองนครราชสีมา ไปที่ขอนแก่นครับ สาขาขอนแก่นหนึ่ง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองขอนแก่น ลงใต้กันบ้างครับ สาขาบายพาสภูเก็ต กมสี่ และก็ที่สุราษฎร์ครับผม สาขาบายพาสสุราษฎร์ กมห้า ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ขึ้นเหนือกันครับ สาขาซุปเปอร์หนึ่ง ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ เชียงใหม่ลำปาง ปิดท้ายสาขาที่ ยี่สิบ ครับผม สาขานครชัยศรีหนึ่ง ตำบลท่าตำหนัก อำเภอนครชัยศรี นครปฐมครับ เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขกันหน่อยครับ ข้อแรกเลย เขาเปิดรับบัตรคิวนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงตอนเที่ยง แล้วก็จะเริ่มเติมน้ำมันก็คือตอน สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ จนถึงตอนเที่ยงหรือว่าจนกว่าคิวจะหมด สอง กรณีที่รับบัตรคิวแล้วนะครับ แล้วก็ไม่อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวก็ถือว่าสละสิทธิ์ไป สาม ไม่สามารถร่วมกับโปรโมชั่นอื่นๆได้ สี่ นะครับ ไม่สามารถสะสมคะแนนจากบัตรสมาชิกบางจากได้ ห้า สำหรับคนที่มีบัตรสมาชิกของบางจากเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับ ก็สามารถสมัครได้ที่ปั๊มเลย หก เฉพาะรถสี่ล้อนะครับ ที่เติมแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ เท่านั้น สุดท้ายเลยครับ อันนี้สำคัญมากเลย จำกัดจำนวนนะครับ เฉพาะ หนึ่งร้อย คันแรกเท่านั้น ต่อปั๊มนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ ไปรับบัตรคิวกันได้เลย ไปก่อน มีสิทธิ์ก่อน ไปช้าก็หมดอดนะครับผม สำหรับใครนะครับ ที่อยู่ใกล้นะครับ ปั๊มที่เข้าร่วมรายการ ก็เตรียมตัวได้เลย เดี๋ยวยังไงผมจะลงพิกัดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวจะลง location ไว้ให้อยู่ใต้คลิป วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม